จะเกิดอะไรขึ้น หากโลกใบนี้ไม่มีออกซิเจน ห้า วินาที ออกซิเจน คือก๊าซที่สำคัญที่สุดสำหรับสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ หากคุณนึกไม่ออกว่ามันสำคัญยังไง คุณลองกลั้นหายใจไว้สัก สามสิบ วินาทีดูครับ และมันจะทำให้ร่างกายของคุณถามหาออกซิเจนอย่างแน่นอน การหายใจเข้าลึกๆ จะทำให้ร่างกายของคุณสดชื่น สิ่งที่คุณหายใจเข้าไปนั้นก็คืออากาศ อากาศมีส่วนประกอบของออกซิเจนประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีก๊าซไนโตรเจนถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าออกซิเจนจะไม่ใช่ก๊าซที่มากที่สุดในชั้นบรรยากาศของเรา แต่มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดบนโลกใบนี้ ซึ่งหากปราศจากออกซิเจน พืช สัตว์ และมนุษย์ คงไม่ได้เกิดและวิวัฒนาการมาจนถึงทุกวันนี้อย่างแน่นอน และนี่เป็นคำถามสำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากออกซิเจนหายไปจากโลกของเรา ห้า วินาที มันอาจจะฟังดูไม่นาน แต่มนุษย์เราโดยเฉลี่ยจะสามารถกลั้นหายใจได้ประมาณ สามสิบ วินาทีเท่านั้น ดังนั้นเมื่อออกซิเจนทั้งหมดหายไป คุณยังมีเวลาอีก สามสิบ วินาทีที่จะเห็นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นรอบตัว ทันทีที่ออกซิเจนหายไป โลกจะดูแตกต่างจากที่เคยเห็นอย่างสิ้นเชิง ทุกคนที่กำลังอาบแดดอยู่ริมหาด ผิวจะไหม้ในทันที เนื่องจากชั้นโอโซนที่ประกอบไปด้วยโมเลกุลของออกซิเจน ที่ช่วยปกป้องรังสี ยู วี จากดวงอาทิตย์นั้นหายไป เมื่อไม่มีออกซิเจน ครีมกันแดดก็ช่วยปกป้องเราจากรังสี ยู วี ไม่ได้แน่นอน คุณจะเห็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยถล่ม บ้านเรือน ตึกและอาคารต่างๆ จะพังลงมาทันที เนื่องจากออกซิเจนทำหน้าที่เป็นสารที่ยึดเกาะของคอนกรีต ซึ่งหากไม่มีออกซิเจน คอนกรีตจะแปรสภาพเป็นเพียงฝุ่นผงเท่านั้น นอกจากนั้นแล้ว การหายไปของออกซิเจน จะทำให้หูชั้นในของเราระเบิด และสูญเสียการได้ยินไปตลอดกาล เพราะการหายไปของออกซิเจน หมายถึงการสูญเสียความดันอากาศถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว การเปลี่ยนแปลงของความกดอากาศเทียบเท่ากับการลดลงของระดับน้ำทะเล สอง กิโลเมตรในทันที ซึ่งหูของเราไม่มีเวลามากพอที่จะปรับตัวอย่างแน่นอน ออกซิเจนเป็นส่วนประกอบสำคัญของไฟ และถ้าหากไม่มีออกซิเจนแล้วล่ะก็ไม่มีเปลวไฟเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และนั่นจะส่งผลทำให้กระบวนการเผาไหม้ในห้องเครื่องยนต์ต่างๆ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ทำให้เครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันทั้งหมดบนโลกหยุดชะงัก การขนส่งทั้งหมดจะล้มเหลวโดยทันที เครื่องบินจะตกลงมาจากท้องฟ้า และรถยนต์หลายร้อยล้านคันจะหยุดทำงานอยู่กลางถนน น้ำในโลกทั้งหมดมีออกซิเจนประกอบอยู่หนึ่งในสาม ซึ่งหากไม่มีออกซิเจนแล้วล่ะก็ ไฮโดรเจนจะระเหยเป็นก๊าซ และขยายปริมาณเป็นเท่าตัว จนทำให้น้ำทะเลในมหาสมุทรทั้ง
ที คิว แปดสิบแปด ลอตโต้ ไม่ว่าจะไทยหรือยี่กี เราพร้อม support การเดิมพันของคุณ การันตีด้วยคุณภาพระดับสากล ถูกจริง จ่ายจริง หลักล้านก็จ่าย รวดเร็วที่สุดในเวลานี้ ร่วมเดินทางไปสู่ความร่ำรวยกับเรา ที คิว แปดแปด
หมดระเหยหายไป และสิ่งที่คุณต้องตกตะลึงมากที่สุดก็เกิดขึ้น เปลือกโลกที่เรากำลังนั่งอยู่นี้ จะแตกสลายและยุบตัวลง นั่นเป็นเพราะเปลือกโลกมีสารประกอบออกซิเจนถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมอยู่ เมื่อไม่มีออกซิเจน เปลือกโลกจะร่วนและพังทลายอย่างต่อเนื่อง จนไม่มีอะไรเหลืออยู่ นั่นอาจเป็นสิ่งที่ดูน่ากลัว แต่คุณยังโชคดีที่มีอากาศหายใจอยู่ และรู้ว่าออกซิเจนคงไม่หายไปจากโลกใบนี้ ตราบใดที่เรายังรักษาผืนป่า ที่เปรียบเสมือนปอดผลิตออกซิเจนของโลกใบนี้ รู้หรือไม่ งูที่อันตรายที่สุดในโลก คืองูไทปันโพ้นทะเล การกัดของงูไทปันโพ้นทะเลหนึ่งครั้ง สามารถปล่อยพิษออกมาในระดับที่ฆ่าคนได้ถึง หนึ่งร้อย คน หรือฆ่าหนูได้ถึง สองแสนห้าหมื่น ตัวเลยทีเดียว หากคุณรู้สึกชอบวิดีโอนี้ ผมก็ฝากกดไลค์และฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะ
What the hell is going on down there?